สวัสดีครับเพื่อนๆชาว Ragnarok M Eternal Love ทุกคนนะครับ วันนี้ก็จะมาคุยเรื่องการ ปรับปรุงสกิลนะครับ ซึ่งอัปเดต เมื่อวันที่ สามสิบ ธันวาคมที่ผ่านมาของเซิร์ฟเวอร์ลำดับที่หนึ่งนะครับ นั่นก็คือเซิร์ฟเวอร์จีนนะ ก็เดี๋ยวเรามา ออบอกข้อมูลรายละเอียดให้ทราบกันไว้ก่อนนะครับ ว่ามันมีปรับปรุงอะไรกันบ้างนะครับ แล้วก็มีกี่อาชีพที่ที่มีการปรับปรุงนะ ก็เดี๋ยวเราไปติดตามกันเลยนะครับ อาชีพแรกนะครับที่เราจะพูดกันก็เป็นในส่วนของนักเวทมนต์นะครับ อาชีพ Arcane Master นะครับ อ่ะเรามาดูกันว่ามันมีปรับปรุงสกิลอะไรกันบ้างนะ สำหรับสกิลแรกนะครับ ก็จะเป็นสกิลตัวนี้นะที่ชื่อว่าเอ่อ Storm Will Transmission นะครับ ก็ให้ดูตามที่ขีดเส้นแดงๆไว้นะครับ คืออธิบายก่อนว่าจากจากเดิมอ่ะคือ รายละเอียดสกิลเดิมมันจะเพิ่มพลังโจมตีธาตุวิญญาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ แต่ปรับใหม่อ่ะ ที่เป็นขีดแดงๆที่ผมขีดไว้นะ ก็คือจะเพิ่มเอ่อ การสร้างเอ่อเพิ่ม damage สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับของสกิล เอ่อ Napalm Vulcan แล้วก็ Zone Expansion นะครับ ก็คือจากเดิมที่เพิ่มพลังโจมตีธาตุวิญญาณนะ เปลี่ยนเป็นเพิ่มการสร้างความเสียหายของสองสกิลนี้แทนนะครับ สกิลต่อมานะครับ Element Balance นะครับ ก็คือว่าจากเดิมมันจะเพิ่มพลังโจมตีเอ่อสี่ธาตุเท่านั้นก็คือธาตุลม ดิน น้ำ และไฟนะครับ แต่การปรับปรุงครั้งนี้ก็จะเพิ่มพลังโจมตีธาตุวิญญาณเข้าไปด้วยนะ สกิลต่อมานะครับ ก็จะเป็น Quicksand Vortex นะครับ สกิล Quicksand ตัวนี้ก็คือปรับปรุงในเรื่องเอ่อการ เอ่อพลังโจมตีนะครับ พลังโจมตีของธาตุดินนะครับ พลังโจมตีเวทมนต์ของธาตุดิน จากเดิมที่คูณคูณแค่ ห้าร้อยสี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ปรับเปลี่ยนเป็นพลังโจมตีเวทมนต์คูณ เจ็ดร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ของการสร้างความเสียหายธาตุดินนะครับ สกิลต่อมาก็จะเป็น Sandstorm นะครับ อันนี้ก็คล้ายๆกับสกิล Quicksand นะครับ ก็คือจากเดิมมันจะมีพลังโจมตีเวทมนต์คูณอยู่ แปดร้อยสี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ของการสร้างความเสียหายธาตุดิน ใหม่ ใหม่นี่ก็คือจะเป็นพลังโจมตีเวทมนต์คูณ หนึ่งพันหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ของการสร้างความเสียหายธาตุดินนะ ก็คือปรับให้เพิ่มขึ้นนะครับ อาชีพที่สองนะครับ อ่า อันแรกก็จะเป็นของสกิล เอ่อ Crazy Throwing นะครับ ของ Brigader นะครับ กับตัว Mix Potion Card นะครับ เอ่อ การปรับปรุงครั้งนี้คือสองสกิลเนี่ยจากเดิมก็จะเป็นเวทบนพื้นดินหรือที่เรียกกันว่า เอ โอ อี Skill นะครับ จากการ เอ่อ หลังการปรับปรุงเนี่ย เอ่อ สองสกิลเนี้ยจะไม่ใช่เป็น เอ โอ อี Skill แล้วนะครับ ดังนั้น เอ่อ สกิลป้องกันบนพื้นก็อย่างเช่น Fire Rain หรือ เอ่อ ตัว Land Protector นะครับ ของเสกกับ Fire Rain ของตัวอาชีพ Gunslinger นะ ก็จะไม่มีผลกับสองสกิลนี้แล้วนะครับต่อมานะครับก็จะเป็นของ Crazy Throwing อีกเช่นกันนะครับ คือสกิลนี้จากเดิมอ่ะจะเวลาใช้สกิลอ่ะจะไม่สามารถเปลี่ยนทิศทางการโจมตีของสกิลได้นะครับ แต่หลังจากการปรับปรุงอ่ะเราจะสามารถเปลี่ยนทิศทางได้แล้วนะครับ ก็เดี๋ยวจะแสดงให้ดูนะครับ อันนี้นะครับเราก็สามารถเปลี่ยนทิศทางการโจมตีได้นะครับแค่กดไปตามจุดที่เราต้องการนะครับสกิลต่อมาก็เป็นตัว Homunculus Merge นะครับ ก็คืออันนี้ก็จะเป็นในส่วนการ merge Homunculus ของของลิฟนะครับ ตัวลิฟนะที่เป็นตัวเขียวๆนะครับ ก็จะเปลี่ยนเอฟเฟกต์ของลิฟนะครับ ที่เรา merge ด้วยเนี่ย ก็คือจากเดิมอ่ะจะได้รับ Healing Bonus บวก สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ เป็นเอ่อเพิ่ม Max เอช พี นะครับ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ตามขีดแดงๆนี้นะ อ่าต่อมานะครับก็เป็นสกิล passive นะครับ Homunculus Merge Evolution นะครับ จากเดิมก็จะเป็นการเพิ่ม Max เอช พี นะครับ บวกเพิ่ม ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ แต่หลังจากปรับปรุงแล้วจะเปลี่ยนเป็นเอ่อลด เจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ ของความเสียหายครั้งสุดท้ายหรือ Final Damage นะ อาชีพที่สามนะครับที่มีการปรับปรุงสกิลนะครับ ก็จะเป็นตัว อาชีพ Blade Blade Zone นะครับ สกิลที่ถูกปรับปรุงนะครับ ก็จะเป็น Zone Blade นะครับ เป็นสกิลเดียวนะครับ จากเดิมที่เมื่อเราใช้สกิลนี้จะไม่สามารถเลือกเป้าหมายได้นะครับ เปลี่ยนเป็นเลือกเป้าหมายได้แล้วนะครับ หลังจากการปรับปรุง แล้วก็จะมีเพิ่มการป้องกันความเสียหายและสถานะปกตินะครับ แต่เมื่อใช้สกิลนี้ยังสามารถรับผมรับผลของ debuff effect ได้ได้เหมือนเดิมได้ได้ตามปกตินะครับตัวนี้ และอีกข้อหนึ่งของ Zone Blade นะที่มีการปรับปรุงก็คือจะเพิ่มความเร็วเคลื่อนที่บวก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ แต่ที่ผมขีดเส้นใต้เป็นสีแดงนะ อันนั้นมันแค่เลเวลสี่นะบวก สิบสอง นะครับ แต่ถ้า อัพขึ้นไปเป็นเลเวลห้าจะเป็นเพิ่ม สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ตรงนี้ อาชีพต่อมานะครับก็จะเป็นในส่วนของ Divine Avenger นะครับ จะมีสองสกิลนะครับที่ถูกปรับปรุงนะครับ ก็มาเริ่มสกิลแรกกันนะครับ สกิลแรกที่ถูกปรับปรุงก็คือ Overband นะครับ ดูตามที่ผมขีดเส้นใต้นะ ก็ จากเดิมเนี่ยสูตรคำนวณของมันก็จะเป็นแบ่งกันนะครับ ระหว่าง พลังโจมตีทางกายภาพนะครับ คูณด้วยเปอร์เซ็นต์นะครับ บวกด้วยพลังโจมตีเวทมนต์คูณด้วยเปอร์เซ็นต์นะครับ อันนี้เป็นสูตรเดิมนะ แต่สูตรใหม่เนี่ยก็จะเป็นพลังโจมตีทางกายภาพบวกพลังโจมตีเวทมนต์นะครับ แล้วก็คูณด้วยเปอร์เซ็นต์นะครับ ของความเสียหายทางกายภาพนะครับ ก็ การปรับปรุงนี้ก็จะมีการเปลี่ยนแปลงสูตรคำนวณนะครับ เอ่อต่อไปสกิลที่สองนะ สกิลที่สองก็จะเป็น Light Cross นะครับ ตรงนี้ก็ปรับแค่ตัว cooldown นะ จาก หก วินะครับ เป็น สองจุดห้า วินาทีนะครับสำหรับตัว Light Cross อาชีพต่อมานะครับ ก็จะเป็นอาชีพ Lightbringer นะครับ เอ่ออาชีพนี้จะได้รับการปรับปรุงสกิลเยอะพอสมควรนะ ก็เรามาดูกันว่ามีอะไรบ้างนะครับ สกิลแรกนะครับก็จะเป็น Lightly Equipped นะครับผม สำหรับสกิลนี้นะ คือจะทำให้เอฟเฟกต์ ของสกิล Repair นะครับ ไม่ทำการฟื้นฟู เอช พี ให้ตามปกตินะ เมื่อ ขอย้ำนะ เมื่อ เอ่ออยู่ในสถานะของสกิลมาโดเกียไลเซนก็คือเป็นการสวมหุ่นเข้าไปนะครับ คืออธิบายง่ายๆก็คือถ้าเราสวมหุ่นเข้าไปแล้วเนี่ย เอฟเฟกของสกิล Repair จะไม่ทำการฟื้นฟู เอช พี นะครับผม สกิลต่อมานะครับก็จะเป็นสกิลเอ่อ Machine Learning นะครับ เอ่อสำหรับสกิลนี้ก็มีเอ่อการปรับปรุงก็คือเพิ่ม เพิ่มการใช้งาน อีกสามสกิลนะครับเรามาดูบ้างเรามาดูกันว่ามีสกิลอะไรบ้างนะครับ ให้ดูทางซ้ายนะครับก็เพิ่มการใช้งานสามสกิลนะครับก็จะมี White Note Level เอ้ย White Noise Level สองนะครับ แล้วก็เอ่อ Nathan Barrier นะ Level หนึ่งนะครับแล้วก็ Magnetic Field นะครับสำหรับสามสกิลนี้ก็จะเป็น สกิลที่เพิ่มมาในอนาคตนะครับ สกิลต่อมานะครับก็ผมขออ้างอิงจากสกิล Pioneer ละกันนะก็คือ Pioneer คือเราต้อง เราใช้สกิลแล้วก็คือจะเรียกหุ่นออกมานะครับ ออกมาเพื่อเอ่อทำการใช้สกิลหรือโจมตีก็แล้วแต่ที่เราจะใช้งานนะ โดยเมื่อเรียกหุ่นออกมาแล้วเนี่ยระยะการโจมตีปกตินะครับก็คือ normal attack ของหุ่นยนต์นะครับจะลดลงจากระยะ ห้า เมตรนะครับ เหลือ สาม เมตรเท่านั้นนะ สกิลต่อไปนะครับก็จะเป็น เอ่อ Machine Revolution นะครับ สกิลนี้ก็จะมีการปรับปรุงโดยดูในขีดเส้นสีแดงนะครับก็คือว่า เอ่อเมื่อใช้สกิลนะครับ จะทำให้เอ่อมาโดเกียน่ะ ไม่ ไม่ถูกทำลายหรือไม่สูญหายใน ใน พี วี พี หรือ จี วี จี นะครับผม แต่จะติด stun เป็นเวลาสามวิแทนนะครับ ถ้าอ้างอิงจากเดิมคือถ้าใช้สกิลนี้ไปมาโดเกียจะระเบิดตูมแล้วก็หายไปนะครับก็เป็นเรื่องปกติแต่ปัจจุบันเนี้ย ปรับให้มัน เอ่อไม่สูญหายใน พี วี พี และ จี วี จี ละนะครับ สกิลต่อมาก็จะเป็น Photon Cannon นะครับ Photon Cannon ตัวนี้ก็จะมีเพิ่ม hit hit บวก สามสิบเปอร์เซ็นต์ โดยในนี้ ในคำอธิบายไม่ได้ไม่ได้ลงรายละเอียดไว้นะ แล้วก็มีการลด cooldown ของสกิลนะครับจาก สอง วิเป็น หนึ่งจุดห้า วินาทีนะ สกิลต่อมาก็เป็น Self Destruction นะครับ ในส่วนนี้ก็คือจะเปลี่ยนแปลงสูตรคำนวณนิดนึงนะครับ เอ่อก็อ้างอิงจากสูตรเดิมนั่นแหละนะครับ แค่เพิ่มวงเล็บเข้ามานะครับ ก็คือตรงที่ผมขีดเส้นใต้ไว้นะครับ สีแดง ก็ก็สูตรเดิมอ่ะก็ผมอ่านในวงเล็บแล้วกัน ก็คือ เอช พี ปัจจุบันหาร ห้าพัน นะครับ แล้วก็ใส่วงเล็บด้วยตัวคูณไม่เกิน สองร้อย นะครับ ก็คือตัวคูณไม่เกิน สองร้อย เนี่ยจะเพิ่มในส่วนเอ่อข้างหลังนะครับ ที่คิดค่า เอช พี ปัจจุบันนะ ก็ลองไปคำนวณดูนะครับว่าจะได้เท่าไหร่ แต่รู้สึกว่าจะคำนวณผลไม่ให้ เอช พี เกิน หนึ่งล้านมั้งนะครับ ก็ลองไปคำนวณดูแล้วกันนะ เออสำหรับสกิลนี้ก็รวมถึงอาชีพวัตาลุด้วยนะครับสำหรับสกิล Self เอ่อ Self Destruction นะครับ รวมถึงอาชีพวัตาลุด้วยก็จะมีผลเช่นเดียวกันนะ อาชีพต่อมานะครับก็จะเป็นอาชีพนินจานะครับ สกิลที่ถูกปรับปรุงนะครับ ก็จะเป็นสกิล passive นะครับของสายดาบนะ ก็ที่ชื่อว่า Flowing Shadow Heart Defense นะครับผม ก็คือสกิลนี้จะถูกปรับปรุงคือขณะใช้สกิลเอ่อ Foreshadow Heart นะครับเอ่อจากเดิมที่รับความเสียหายลบ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ถูกปรับปรุงเป็นรับความเสียหายลบ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็ดูตรงนี้นะที่ขีดเส้นใต้นะครับ ก็ถูกปรับปรุงเป็น สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะ อาชีพต่อมานะครับ ก็จะเป็นในส่วนของอาชีพ Rune Master นะครับ ที่มีการปรับปรุงสกิลนะครับสำหรับสกิลที่ถูกปรับปรุงก็จะชื่อว่า Asphyxia นะครับ ขออ่านแบบนี้ละกันนะ จะมีการปรับปรุงสอง สองอย่างนะครับ ก็คืออันแรกก็คือตัวเอฟเฟกต์ของสกิลนะ เอ่อจากเดิมอ่ะก็จะเป็นเอ่อหลบหลีกความเสียหายทั้งหมดนะครับ ก็คือเรียกง่ายๆก็คือสร้างภูมิคุ้มกันความเสียหายทั้งหมดนั่นแหละนะครับ เปลี่ยนเป็นเอ่อการสร้างภูมิคุ้มกันความเสียหาย แล้วก็สถานะสถานะผิดปกติทั้งหมดนะครับ แต่ยังสามารถรับผลของ debuff effect ได้นะครับ ได้ตามปกติ แล้วก็ไม่สามารถใช้สกิลยกเลิก ยกเลิกได้นะครับ ก็คือไม่สามารถใช้สกิลยกเลิกได้นะสำหรับสกิลนี้นะครับ ต่อมาก็จะมีการปรับปรุง cooldown นะครับ ก็คือ ซี ดี เนี่ยจาก ยี่สิบแปด วินาทีเป็น ยี่สิบสี่ วินาทีนะครับ อาชีพต่อมานะครับ ขออภัยตัวตัวละครนี้ไม่มีอาชีพดังกล่าวนะ เป็นอาชีพคนละนะครับ ก็จะเป็นในส่วนของริวโอมารุนะครับ หรือที่เรียกกันว่าวาตารุนั่นเองนะครับ ก็จะมี การปรับปรุงสกิลนิดนึงนะครับ ของตัวริวโอมารุนะ เอ่อ ก็คือสกิล Dragon King Red นะครับ สำหรับสกิลนี้ก็จะลด ซี ดี ลด cooldown จาก ยี่สิบสี่ วินาทีเป็น สิบห้า วินาทีนะครับ อาชีพต่อมานะครับ ก็จะเป็นอาชีพเซนนะครับสำหรับอาชีพนี้ก็จะมีการปรับปรุงสองสกิลเท่านั้นนะครับ สำหรับสกิลแรกก็จะเป็น Dark Shadow Structure นะครับ คือสกิลนี้ก็จะเพิ่ม เพิ่มการสร้างความเสียหายสองครั้งนะครับ ภายใน หนึ่งจุดห้า วินาทีนะครับ แล้วก็อีกสกิลหนึ่ง ก็จะเป็นสกิลเอ่อ บาด อาเรียนะครับ คือสกิลนี้จะ ไม่สามารถ ลบ buff ออกได้นะครับ ไม่ว่าจะสกิลอะไรจะไม่สามารถลบ buff นี้ออกได้นะครับ เมื่อเราใช้งาน อาชีพสุดท้ายแล้วนะครับ ที่มีการปรับปรุงสกิลนะครับ นั่นก็คืออาชีพ Spirit Whisperer นะครับ หรือโดลัมนั่นเองนะ สำหรับสกิลที่ถูกปรับปรุงนะครับ ก็จะเป็นสกิลเอ่อ Tide Shield นะครับ เอ่อปัจจุบันนี้ถูกปรับปรุงเป็นเอ่อเมื่อเราใช้งานเนี่ยสามารถเปลี่ยนเป้าหมายได้แล้วนะครับ แต่เมื่อใช้งานไปแล้วเนี่ยเราก็ ยังคงไม่ได้รับความเสียหายนะครับ แล้วก็ debuff ตามปกตินะครับ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับรายละเอียดการปรับปรุงสกิลนะครับ อ้างอิงวันที่ สามสิบ ธันวาคม สองห้าหกสี่ นะครับ ก็ขออภัยด้วยละกันบางสกิลเนี่ยมันอธิบายยากนิดนึงเพราะว่าตัวเองไม่ไม่ได้เล่นแบบ ทุกอาชีพนะครับ ไม่ได้เล่นประจำนะ แต่ก็เราก็พยายามทำข้อมูลพยายามหาข้อมูล เพื่อทำความเข้าใจมันนะครับ ก็ถ้าผิดพลาดอะไรขออภัยด้วยณตรงนี้นะครับ แล้วก็เดี๋ยวกลับมาพบกันใหม่ในครั้งต่อไปนะครับ หากมีข้อมูลอัปเดตเราก็จะนำมาบอกกล่าวกันนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ